สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชม YouTube ช่องสนมนิววาไรตี้ อยู่ในขณะนี้นะครับ หลังจากที่ผลประกาศ รางวัล รัฐบาลกินแบ่งงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นที่เรียบร้อย หลายคนก็ถูก หวยบางคนก็ไม่ถูกก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกและไม่ถูกรางวัลด้วยนะครับวันนี้หลายคนนะครับยินดีแล้วก็ฉลองกันนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง สองใบ รับไป สิบสอง ล้านบาท ไปชม ผู้หญิงคนนี้หน้าตาเศรษฐีนีคนใหม่ก่อนครับ นี่คือหน้าตาของเศรษฐีนีคนใหม่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากจะเป็นญาติแหละนะครับ <laughs> หลายคนก็คงอยากรู้จักนะครับแหม่นะฮะนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสคนที่ถูกหวยนะรับไป สิบสอง ล้านบาทโอ้โหบอกลั่นบอกว่าเป็นเลขไอ้ไข่ด้วยนะครับ อ่ะใครโพสต์ล่ะรู้ทีนี้ชื่ออะไรคนที่โพสต์ Facebook นะเรื่องราวนี้ก็คือคนบุปผาใน Facebook นะครับชื่อบุปผานะครับโดยระบุว่ารางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านบาทลูกค้าดีใจเกือบเป็นลม แสดงอ๋อ ยินดี ด้วยนะคะบอกว่า แฮชแท็กคือเลขไอ้ไข่โอ้โหเลขไอ้ไข่มาแรงนะเนี่ยถูกตั้งสิบสองล้านบาทนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่ไม่ถูกหวย พรุ่งนี้ยังมีต่อไป งวดหน้าก็ยังมีนะฮะสักวันหนึ่งอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นของคุณก็ได้สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ